พ่อชื่อว่าพ่อยอแซฟประธานตันเจริญ ชื่อเล่นว่าพ่อเพ้นนะครับ ตอนนี้ เป็นผู้อำนวยการแผนกเยาวชนของสังฆมณฑลจันทบุรี งานชุมนุมเยาวชนโลกเนี่ยนะครับ เป็นงานที่ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญ นะครับ ตั้งแต่ใน สมัยของที่พระสันตะปาปายอห์นปอลที่สอง นะครับ ได้ เรียกรวมตัวนะครับบรรดาเยาวชนที่โรมนะครับ ตอนนั้นน่าจะเป็นวันอาทิตย์ใบลาน เยาวชนก็มาร่วมชุมนุมกันนะ แล้วก็พระสันตะปาปาก็ได้จัดแบบเนี้ย นะครับ จัดแบบนี้แต่ไม่ได้จัดทุกปี จัดสามปีครั้งนะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับ บรรดาเยาวชนก็จะมา รวมในที่ที่พระสันตะปาปาประกาศว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ ครั้งนี้ เราก็ไปจัดที่ กรุงลิสบอนนะครับ ประเทศโปรตุเกส ครับ ต้องย้อนฟิล์มกลับไปว่าทั่ว ประเทศไทยเนี่ยนะครับ รวมพระคุณเจ้า พระอัครสังฆราชนะครับ วีระเดชใจเสรีของท่าแร่หนองแสงเนี่ยนะครับ ท่านก็ไปด้วย รวมท่านก็ประมาณ แปดสิบสาม คนนะครับ ถ้าย่อยลงมาสู่สังฆมณฑลจันทบุรีของเราเนี่ยไปทั้งหมด สิบสอง คน มีคุณพ่อไปสามองค์นะครับ คือคุณพ่อนุพันธ์นะครับ ทัศมาลี คุณพ่ออานนท์ตันชัยนะครับ แล้วก็พ่อนะครับ พ่อเพ้น แล้วก็มีมัสเตอร์เนน มัสเตอร์จอน นะครับ อยู่วัดสวภาเนาะ แล้วก็มัสเตอร์เป็ก อยู่วัดปราจีนบุรีนะครับ ก็รวมเป็นห้าแล้วเนาะ ก็มีเยาวชน นะครับเยาวชนในแต่ละแขวง ห้าคน นะครับอีกห้าคน แล้วก็มีทีมงานของผมนะครับก็มีพี่เจและพี่ฟิลรวมกันทั้งหมดเป็นสิบสองคน ต้องบอกว่าก่อนไปเนี่ยเรามีการ orientation ที่กรุงเทพเนาะก็ไปรวมกันทั้งหมดเลยแปดสิบสามคนบาเดอร์เต้ที่เป็นผู้อำนวยการแผนกเยาวชนของระดับชาติในปัจจุบันเนี่ยก็คือ เขาก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าหยุดคิด แล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็หาข้อตั้งใจดีว่าเราจะไปเนี่ยเรามีข้อตั้งใจดีอะไรเป้าหมาย ที่เราที่เราจะไปเนี่ย เรามีอะไรบ้างซึ่งตัวของผมเองเนี่ยผมมีเป้าหมายอย่างแรกเลยนะครับ ออกจากตัวเองเพราะด้วยวัยของเราที่ไปด้วยความเป็นพระสงฆ์ คือเยาวชนก็อาจจะดูเกร็งๆหรือห่างๆก็อาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะมาคุยกับเราก็เป็นข้อตั้งใจดีว่าผมเนี่ยจะออกไปคุยกับคนอื่นก่อนคือเปิดใจแล้วก็พยายามทำความรู้จักกับเยาวชนให้ได้มากที่สุดโดยเริ่มจาก ในในประเทศไทยของเราก่อนเพราะเราไปแปดสิบสามคนพยายามที่จะเดินไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไปแซวคนนู้นมั่งไปเล่นกับคนนู้นนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นข้อตั้งใจแล้วเวลาที่ไปเจอใครก็พยายามที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับพยายามที่จะเปิดใจนี่เป็นเป้าหมายแรกที่ที่ที่ทำ อย่างที่สองก็คือ ตั้งใจที่จะไป ดูงานครับว่าเขาจัดกันอย่างไร เผื่อว่าเป็นประโยชน์ ในการที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในสังฆมณฑลของเรานะครับก็เห็นเขาทำกิจกรรมนะครับ ได้มีโอกาสไปแสวงบุญที่ฟาติมานะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในสังฆมณฑลปอร์โตเดมอสนะครับได้เข้าไปในลิสบอนไปดูกิจกรรมในงานชุมนุมระดับโลกเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจ นะครับและอย่างสุดท้าย ต้องการไปดูพลังครับ เพื่อที่จะได้เสริมพลังให้กับตัวเอง นะครับ ดูพลังเยาวชนดูความศรัทธาเยาวชนก็ยังมีความศรัทธาอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับสามข้อครับผม
ผมก็สวัสดีครับ ผมชื่อพี่เจนะครับ สิทธิพงษ์พันธุโสพลนะครับ เป็นผู้ประสานงานเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรีครับผม ก่อนไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังก็คือ อยากจะฟื้นฟูความเชื่อของตัวเองครับที่มีเกี่ยวกับการทำงานเยาวชนนะครับ แล้วก็อยากจะร่วมกิจกรรม อยากจะเดินเคียงข้างเยาวชน อยากจะรู้ว่าเยาวชนเขา ทำกิจกรรมอะไรบ้าง กินยังไง คิดอะไร รู้สึกยังไงนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะใช้ในการพัฒนางานของเยาวชน ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออายนะคะดาราวลีพิมพ์สุวรรณค่ะ อายเป็นเยาวชนวัดพระฤทัยแห่งพระเยซูเจ้าขุงค่ะ สิ่งที่อายตั้งเป้าหมายแล้วก็คาดหวังกับการไปร่วมเยาวชนโลกในครั้งนี้นะคะอายก็คิดแค่ว่า คือเราไปทั้งทีอะไรเงี้ยมันก็ต้องออกจาก comfort zone ของตัวเองให้ได้ว่าแบบพฤติกรรมที่เราเคยทำเนี่ยเราก็ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ได้รับอะไรใหม่ๆกลับเข้ามาหาตัวเองแล้วก็ในทางเดียวกันเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้ปรับปรุงตัวเองในขณะเดียวกันเพราะว่าอะไรที่เป็นข้อเสียของเราเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าการไปที่เนี่ยเราก็จะต้องแบบจัดการกับมันแล้วก็ได้พัฒนามันไปในตัวค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าที่งานเนี่ยเราไปเนื่องจากเราเราไปก่อนนะครับเราไปก่อนเราก็ไปอยู่ที่ฟาติมา ไปแสวงบุญที่แม่พระฟาติมาสองคืนสามวัน นะก็ได้ไปสวดภาวนาได้ไปแห่ แม่พระนะครับได้ไปถวายมิสซา นะครับซึ่งเป็นความประทับใจมากๆนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นงานชุมนุมเยาวชนระดับโลกที่ดีมากๆหลังจากที่เราอยู่กับแม่พระแล้วสองคืนสามวันเนี่ยเราก็ได้เดินทางไปที่สังฆมณฑลนะครับซึ่งซึ่งสังฆมณฑลนั้นเนี่ยอยู่ที่เมืองปอร์โตเดมอส ก็มีกิจกรรม อยู่กับชาวบ้านอยู่กับ host นะครับต้องต้องขอบคุณแล้วก็อยากจะภาวนาให้กับ host ที่อยู่ที่นั่นด้วยก็คือเขาต้อนรับเราเป็นอย่างดีดูแลคนไทยหรือดูแลคนที่ไปร่วมกิจกรรมในสังฆมณฑลเขาอย่างดีมากๆนะครับ มีการทำความรู้จักในเรื่องของวัฒนธรรมของโปรตุเกสนะครับแล้วก็ ทำความรู้จักกับคุณพ่อเจ้าวัดกับสัปบุรุษที่อยู่ที่นั่นมีการสวดสายพระคำ นะครับมีการเดินแสวงบุญรู้สึกว่าประทับใจหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่งานชุมนุมละ นะครับเราก็เข้าสู่ลิสบอนไปอยู่ที่โรงเรียนผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้แอนโตนิโอหรืออะไรสักอย่าง ก็ไปอยู่ที่นั่นโอ้โห เจ็ดแปด วันนะครับ นานมากแล้วก็จะมีมิสซาเปิดนะครับในงานชุมนุมเราก็ต้องเดินทางนะไม่ว่าจะเป็น metro ก็คือรถไฟใต้ดินเนาะแล้วก็บัสนะครับแล้วก็มีการเดินเดินวันหนึ่งอ่ะประมาณสิบกิโลอย่างต่ำก็ไปร่วมมีการเดินทางกางเขนนะครับพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับก็ได้มา เป็นประธานนะครับแล้วก็มีการสวดเทเซ่มีอะไร คือทุกมุมของเมืองลิสบอนนะครับก็จะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถไปแสวงบุญตามตามโบสถ์ด้วยเพราะว่าโบสถ์ในยุโรปเนี่ยปกติเขาก็จะเปิดต้อนรับตลอดนะฮะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแต่จุดไคลแม็กซ์นะครับต้องขีดไฮไลท์เลยไว้ก็คือคืนตื่นฟ้าที่เราเดินทางวันนั้นผมจำได้น่าจะ ยี่สิบกว่ากิโลนะครับเพราะว่า metro ก็เต็ม bus ก็เต็มมันแน่นไปด้วยผู้คนเพราะ เยาวชนจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนคนต้องมุ่งหน้าไปตรงนั้นนะครับไปที่งานที่เขาจัดนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอ้โหเหนื่อยแล้วก็ร้อนมากวันนั้นโอ้โหพระเจ้าโปรดประทานโอ้โห Sunshine Radio สุดๆคือร้อนมากแต่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับผมมองว่ามันเป็นการเดินทางแห่งไม้กางเขนจริงๆเพื่อเดินไปชุมนุมกัน เพื่อที่จะได้พบกับพระสันตะปาปาเราก็นอนกันในค่ำคืนนั้นนอนกับดินกินกลางทรายต้องพูดประโยคนี้เลยนะฮะเพราะโซนของเราประเทศไทยเนี่ยอยู่โซน สี่สิบสอง ซึ่งไกลมากจากเวทีนะครับแต่เขาก็มีจอ มีเครื่องเสียงที่ดีมากๆนะครับเราก็ร่วมเฝ้าศีล นะครับกับพระสันตะปาปานะครับแล้วเราก็มีเยาวชนของเราที่พระเจ้าเลือกสรรนะครับหนึ่งเดียวในเอเชียนะครับคือน้องอายของเรานะครับเด็กจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนคนถูกคัดเลือกห้าคนให้ขึ้นไปอยู่ข้างพระสันตะปาปา อายวัดขุงของเราเนี่ยอยู่ตรงนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจเนาะของประเทศไทยของเราด้วยแล้วก็ของสังฆมณฑลจันทบุรีของเราด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ร่วมมิสซาปิด กับพระสันตะปาปาตอนเช้าแล้วก็เดินกลับ สู่โรงเรียนของเราใครจะไปแสวงบุญต่อก็แล้วแต่ประเทศต่างๆนะครับหลังจากนั้นเราก็เที่ยวอยู่ลิสบอน หนึ่งคืนนะครับสองวัน นะครับแล้วเราก็บินกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับในวันพฤหัสที่สิบ
ตอนนั้นที่ได้รับเมลใช่ไหมคะไอก็แบบเหมือนคนทั่วไปเลยคือเราอะนั่งนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันแล้วไอก็โอเคบ้าๆบอๆคุยเมาส์อะไรกันเงี้ยค่ะเราสักพักหนึ่งมันก็เหมือนแบบมีเมลเด้งมาในโทรศัพท์อะไรก็เปิดอะไรก็แบบ Hi ดาราลีอย่างเงี้ยแบบ I am Kara นะแล้วเขาก็เล่าว่าแบบเออเขาอะอยากให้เราแบบไปเป็นหนึ่งในห้าที่จะแบบว่าไปกับโป๊ปอะไรก็แบบ เดี๋ยวเราแปลถูกใช่ไหมแบบประโยคนี้มันมันไม่น่าเนาะที่จะแบบส่งมาหาเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แต่เราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันเป็นแบบเมลหลอกอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่คิดว่า ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วนะกำหนดการที่เขาหมายถึงว่าก็คือวันที่ห้าสิงหาคมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่น่าใช่แน่นอนเลยแล้วเราก็เริ่มค่อยๆกลัวเพราะอย่างที่เราบอกว่าเราไม่อยาก เราไม่อยากไปคนเดียวแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งคือเราเราคิดแค่ว่าเป็นแค่หนึ่งในผู้ร่วมงานเยาวชนคือคือเราโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่พอกลายเป็นว่าหน้าที่นี้มันเป็นแบบณเวลานั้นอ่ะมันคือพิเศษมากๆที่สุดสำหรับเยาวชนคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วไอ้ก็ได้รับโอกาสตรงนั้นเนาะณตอนนั้นก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าก่อนหน้านั้นคือตอนเริ่มเลยคือกลัวค่ะเราไอ้กลัวมากว่าแบบเฮ้ยเราไปเราเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วเราจะรอดไหมแล้วเราเข้าไปอย่างเงี้ยเราเราต้องไปคนเดียวไม่มีใครไปเลยพี่ๆที่แบบไปกับเราก็ไม่เข้าไปอะไรเงี้ยไอ้ก็กลัวว่าไอ้ทำไม่ได้แน่เลยจะไปคุยอะไรกับเขาคุยจะคุยรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยคือณตอนนั้นมีแต่ความกลัวล้วนๆแต่พอ พอได้เข้าไปจริงๆแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าอายทั้งแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็พูดไม่ออกมันจะมีวลีแบบติดปากของพวกอายแล้วก็กับเพื่อนที่เป็นหนึ่งในตัวแทนกันนะคะก็พูดว่าเฮ้ยนี่มันมันบ้ามากๆนะแบบพอแปลเป็นไทยแล้วแบบเฮ้ยนี่เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยมันบ้ามากๆเลยอะไรเงี้ยจริงๆคือเราทั้งตื้นตันแล้วก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกันแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็บรรยากาศนะตอนนั้นเนาะมันมันเกินกว่าที่ฝันจริงๆ ตอนที่แบบว่าใกล้จริงๆก็คือมีคนเขาก็ส่งมาบอกไอว่าตอนที่ไอลงมาแล้วค่ะเขาบอกว่าไอแบบลุกลี้ลุกลนมากเลยนะแต่ในทางเดียวกันก็ดูดูเรียบร้อยจังแบบอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยณตอนนั้นคือเราตื่นเต้นมากตื่นเต้นจนกล้าพูดว่ามันเหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเอง
ก็สิ่งหนึ่งที่ ตลอด สิบเจ็ดสิบแปด วันที่ร่วมงานเยาวชนโลก สิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือเห็นความเชื่อของเยาวชนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยที่ตอนแรกเราคิดว่าเยาวชนเนี่ยเป็นวัยที่แบบสนุกสนานอย่างเดียวนะครับ พูดคุยเล่นเฮฮานะครับ สังสรรค์ แต่จริงๆแล้วในมุมหนึ่งของเยาวชนเนี่ยก็เป็นมุมที่มีความเชื่อนะครับ แล้วก็เข้าถึงพระในแบบฉบับของเขานะครับเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เห็นและก็ประทับใจมากๆสำหรับตัวผมเองก็คือ มีอยู่เช้าวันหนึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนคำสอนเราก็นัดรวมกันที่ปาร์คปาร์คหนึ่งใกล้ๆกับโรงเรียนที่เราพักนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ในวันนั้นเนี่ย คุณพ่อนะครับก็ได้เชิญชวนให้กับพวกเราเยาวชนเนี่ยได้เดินทาง ไปรับศีลอภัยบาปนะครับกับพระสงฆ์ตามจุดต่างๆในปาร์คนั้นนะครับ ในกลุ่มของเยาวชนไทยเนี่ยก็มีประมาณ แปดสิบสาม คน ในนั้นเนี่ยมีพระสงฆ์อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คนนะครับ เยาวชนก็กระจายกันไป แก้บาปนะครับ แล้วก็ไปสารภาพบาปไปคืนดีกับพระนะครับ ผมคิดว่าเยาวชนเกือบทุกคนนะครับ แล้วก็พระสงฆ์เกือบทุกคนเนี่ยก็ได้ สัมผัสความเชื่อได้สัมผัสถึงพระเมตตาของพระนะครับ ผ่านทาง กิจกรรมผ่านทางศีลอภัยบาปนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เห็นแล้วก็ประทับใจก็คือช่วงการเดินทางไปตื่นเฝ้า ร่วมกับพระสันตะปาปานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ท้ายๆแล้วนะครับในการร่วมงานเยาวชนโลก คือคืนนั้นและอีกวันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมิซาปิดนะครับ ก็มีเยาวชน ประมาณหลักแสนคนนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นได้เดินทางไปร่วม งานที่นั่นนะครับ ตื่นเฝ้าโดยมี การเฝ้าศีลมหาสนิทร่วมกับพระสันตะปาปาอวยพรศีลนะครับ แล้วก็พระสันตะปาปาก็ให้ข้อคิดกับบรรดาเยาวชน ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอกับเยาวชน เยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งเรื่องของการเดินทางที่ลำบาก เรื่องอาหารที่ มีไม่ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าเยาวชนจำนวนเยอะมากๆ เรื่องห้องน้ำ เรื่องที่กินที่นอนนะครับ ที่เรานอนแบบ เหมือนกับนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ ตรงเนี้ย แม้ว่า เราจะเห็นความยากลำบาก เห็นถึงความไม่สะดวกสบายหลายๆอย่าง แต่ที่อยู่เหนือจากสิ่งตรงนั้นก็คือความเชื่อของเยาวชนที่เยาวชนทุกคนพร้อมใจกัน มาร่วม กับพระสันตะปาปามาร่วมพร้อมกับเยาวชนจากที่ต่างๆทั่วโลก ตรงนี้เป็นความเชื่อที่ เราเห็นแล้วเราก็ได้สัมผัสจริงๆผ่านทางกิจกรรม ผ่านทางตัวเยาวชน ผ่านทางสิ่งต่างๆที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตในวันนั้น
ผมประทับใจคนใกล้ตัวก่อน คนใกล้ตัวเนี่ยหมายถึงเวลาที่เราเหนื่อย มันเหนื่อยมากครับ และด้วย ความไม่พร้อมของร่างกายของเราเนาะเพราะผมผ่าหลังมันก็เดินมากก็ปวด นั่งมากก็ปวด จริงๆปวดมาตั้งแต่ตอนบินมาแล้วนะฮะ แต่เวลาที่เราเห็น ผู้ใหญ่ ที่มีอายุมากกว่าเราอะ และเขายังเดิน เขายังสู้ เขาไม่บ่น ในส่วนตัวมีความรู้สึกอืม ขนาดเขายังไหวเฮ้ยเราก็ต้องไหว มันเหมือนว่าเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นความประทับใจอย่างแรกเลยนะฮะประทับใจอย่างที่สองคือความเชื่อความศรัทธาของเยาวชน ผมจำได้ว่าตอนที่ ตื่นตีสี่ในวันตื่นเฝ้า เพื่อที่จะเดินจากโซนของตัวเอง สี่สิบสอง เพื่อเดินไปโซน A และเดินไป เพื่อที่จะร่วมพิธีกรรม ปิดมิสาปิดกับโป๊ปเนี่ยนะฮะเราต้องเดินไกลแล้วก็ในขณะที่เดินเนี่ยเส้นทางเนี่ย ก็ฝุ่น ดิน และตอนนั้นยังเช้าอยู่ มีเต็นท์เล็กๆ มีการตั้งศีลมหาเสน่ห์ด้วยพระอบศีลเล็กๆ แต่มีเยาวชน เฝ้าศีลผมไม่รู้ว่าเขาได้นอนหรือเปล่าคืนนั้น เพราะมีเสียงเพลงมีการร้องเพลงมีการเต้นมีอะไร บทสนทนาอะไรต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนของขวัญ และเยาวชนเขาก็ตื่นมาเฝ้าศีลโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เอาแค่ลำพังเราจะเอาตัวรอดชีวิตเนี่ยผมว่ามันก็ยากแล้วนะแต่ว่า เออเขามีใจที่จะมีความเชื่อมีความศรัทธา นะครับอันนี้เป็นเป็นภาพที่ผมแบบประทับใจมากนะครับ
หลังจากที่ร่วมไปแล้วนะคะ สิ่งที่ประทับใจก็คือมันเหมือนทำให้เราต้องเอ่อเติบโตขึ้นแล้วก็เหมือนใช้อารมณ์ให้น้อยลงพอไปอยู่กับคนส่วนมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนแบบไม่เอาตัวเองเป็นส่วนกลางแล้วแล้วก็ถ้าเขาจะทำอะไรเราก็ต้องดูว่าอันนี้เราต้องทำไหมเราร่วมได้ไหมหรือว่า เราต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำมันมันคือสิ่งที่อยากจะสื่อคือมันทำให้ไอฟังคนอื่นมากขึ้นแล้วก็แบบไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากเกินไป
ส่วนตัวผมเองที่ได้รับจากงานนี้ก็คือ ได้หันกลับมามอง ความเชื่อของตัวเองว่า พอเราเห็นความเชื่อของเยาวชนคนอื่นเขาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ และความเชื่อของเราเองตัวผมเองเนี่ยเป็นแบบไหน เราถูกฟื้นฟูมากขึ้นขนาดไหน นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ความเชื่อเราก็จะถูก ลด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 ลงไปเรื่อยๆผ่านทางสิ่งต่างๆที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิต ผมว่าเป็นเวลาที่เราได้หนึ่งคือได้ทบทวนตัวเอง ได้ฟื้นฟูความเชื่อของตัวเองแล้วก็พัฒนา ความเชื่อของตัวเองให้มันมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะการเข้าวัดการร่วมกิจกรรมกิจศรัทธาต่างๆแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้หยุด แล้วก็ไต่ตองความเชื่อของเราว่าเออ ได้มองความเชื่ออีกมุมหนึ่ง ที่เราได้เห็นจากบรรดาเยาวชนคนอื่นๆ
สิ่งที่อายอยากจะบอกนะคะก็ คนเรามันเติบโตมาแตกต่างกันเนาะเรามีหลายๆความสัมพันธ์มีหลายๆหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอายก็เลยมองว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในหน้าที่ไหนหรือว่าทำอะไรก็ขอให้วางใจในพระเพราะว่าไอเชื่อเสมอว่าพระจัดสรรในชีวิตเราเหมือนกับอายเหมือนกันใครจะไปคิดว่าเราแค่เป็นแค่การไปร่วมเยาวชนโลกกับพี่ๆคนอื่นกับคนเยาวชนท่านอื่นในประเทศไทยของเราแต่จะเป็นอายที่ได้ไปแล้วก็จะเป็นอายที่เป็นตัวแทนทวีปอีกแล้วก็เป็นอายที่ได้ไปอยู่บนเวทีกับโป๊ปซึ่งอย่างที่อายบอกค่ะเรามีหลายหน้าที่ได้เราเป็นในหลายๆความสัมพันธ์กับคนอื่นได้แต่ว่าสุดท้ายปล่อยให้พระจัดสรร ทุกๆอย่างของเรา วางใจในพระค่ะ
อันดับแรกก็ขอขอบคุณสังฆมณฑลนะครับที่ได้ส่งเสริมทั้งตัวผมเองนะครับ แล้วก็น้องๆเยาวชนทุกคนที่ได้เข้าไปร่วมสัมผัสประสบการณ์จะได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับเยาวชนทั่วโลกนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับที่ มีความสามารถนะครับมีความเชื่อ อยากจะทดลองอยากจะสัมผัสกิจกรรมลักษณะนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องรอ ให้ถึงงานเยาวชนโลกนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้ผ่านทางกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวัดในแขวงหรือในสังฆมณฑลเราก็สามารถช่วยเหลือสามารถร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับเพื่อนต่างๆเพื่อนกลุ่มต่างๆได้
ครับสิ่งแรกก็คืออยากที่จะขอบคุณนะครับขอบคุณสังฆมณฑลจันทบุรี นะครับที่ได้เอื้ออำนวยในเรื่องของปัจจัยต่างๆนะครับในเรื่องของทุนในการที่ไปนะครับสำหรับตัวของพ่อเองด้วยแล้วก็ตัวสำหรับ มาสเตอร์และเยาวชนที่ได้ไปนะครับ ต้องขอบคุณมิซังจริงๆอย่างที่สองนะครับก็ขอบคุณบรรดาผู้ร่วมงานนะครับทีมงานรวมถึงบรรดาคุณพ่อนะครับและเยาวชนที่ไปด้วยกันนะครับ เวลาที่เรามองไปแล้วเราเห็น คนที่มาจากบ้านเดียวกันเนี่ยครอบครัวเดียวกับเราเราก็รู้สึกว่ามีความสุขและเราก็ขยายครอบครัวขยายบ้านของเราให้ให้กว้างขึ้นนั่นก็คือ คนไทยทุกคนนะครับเราถือว่าเราเป็นพี่น้องเราเป็นพ่อนะครับเราเป็นลูกนะครับอันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกผมมีความสุขแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ที่มีมิตรภาพที่ดีนะครับแล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะพูดคุยให้กำลังใจกันต่อไปนะครับก็อยากที่จะบอกกับเยาวชนนะครับว่าพวกเราเป็นพลัง ที่สำคัญ ในการที่จะสร้างสิ่งดีงาม ทำสิ่งที่ดีๆนะครับเยาวชนมีพลังแต่ต้องทำในสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วพ่อก็จะภาวนาให้กับเยาวชนนะครับตลอดไปนะสม่ำเสมอเลยนะครับแม้ว่าในอนาคตอาจจะไม่ได้ทำ เกี่ยวกับเยาวชนนะครับแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือก็ต้องอยู่กับบรรดาเด็กๆและเยาวชนพ่อจะจดจำคำพูดของพ่อไว้ด้วยนะว่าเยาวชนเป็นบุคคลที่สำคัญอย่าลืมนะครับภาวนาให้กับบุคคลที่ทำงานเยาวชนด้วยนะครับเพราะว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับที่เราจะพูดคุยกับลูกของเราในในยุคนี้นะครับในการที่จะเดินเคียงข้างเขาฟังเขาเข้าใจเขา นะครับแต่พ่อมั่นใจนะครับว่าคนที่ได้มาดูแลบรรดาเยาวชนเนี่ย นะครับเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังเยาวชนอยู่เสมอ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราได้ไปที่ฟาติมานะครับก็ขอให้แม่พระฟาติมาได้เสนอคำวิงวอนต่อองค์พระเยซูเจ้านะครับได้อำนวยอวยพระพรมาสู่พี่น้องที่รักทุกคนนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขขอให้พี่น้องมีพลังหนุ่มมีพลังสาวเหมือนบรรดาเยาวชน และขอให้เรานั้นได้สร้างสิ่งดีงามต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Todos vão ouvir a nossa voz. Levantemos os braços à pressa no ar.
Jesus vive e não nos deixa sós, não mais deixaremos de amar.